ฉีด รีแลกดิสโก้ใช่ไหม แล้วสถานะมันหายไป น่าจะเป็นการล้างสถานะ มั้ง ใช่ น่าจะเป็นการล้างสถานะ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ The Zoom Gaming วันนี้ผมจะมาเล่น map Grow a Garden แต่ map Grow a Garden มาอัปเดตแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปดูก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปเล่นกันเลย ก็คือมันอัปเดตใหม่ เนี่ยผมทันอัปเดตของผมก็เยอะ ผมมี Amber Lily นะอัปเดตเขาแจก มันเรียกโกงกันนะ มันไม่ได้เรียกว่าแจก มันเรียกว่าซื้อ ก็คือเขาให้มา แต่เราต้องซื้อ เนี่ย มันกำลังโหลดน่ะ แล้วมันก็มีที่ craft ด้วย ผม craft ไอ้นี่มาเนี่ย อะไรนะสปริงเกอร์ เนี่ย spider sprinkler spider sprinkler อันนี้ มันต้องเอาโกโก้ พริก แล้วก็ Amber Lily แต่ผมตอนยังไม่วางเพราะผมจะรอดูข้อมูลว่าช่วยอะไร แล้ววันนี้ผมจะทำนี่ ผมลืมผมครับ เมล็ดไอ Nether Thorn คืออะไรนะผมยังไม่ได้ เอาไปขายนะ ผมจะลองขายดู ตัวราคาก่อน ถ้า ขอให้แพงเนี่ย อันเริ่มได้แค่นี้เองเหรอ แต่ถ้ามันมีเยอะๆอาจถ้าติด mutate อาจจะดีนะ ใช้ได้อยู่ แต่ให้มันเหมือน Amber Lily น่ะ เห็นนะ ทุกคนนะ Amber Lily ดอกประมาณนี้100,000ทุกคนจะเชื่อไหม เอ้า หรือต้องหยุดดอกใหญ่ นั่นเหรอ ไหนดูดิ เนี่ยประมาณ100,000ต้องดอกประมาณนะ เอ้าโอ้ผมเผลอถ้าขาย pollinate ไปเนี่ย เดี๋ยวไปหา pollinate ใหม่ ผมเห็น pollinate อยู่แถวๆนั้น นี่ด้วย เป็นไง สวนผม อันนี้ติดสายฟ้าเยอะมาก เนี่ยแครอทเนี่ยผมปลูกไว้เล่นๆให้มันเสร็จสวยๆ ถ้ามันติด mutate เยอะๆมันจะสวยมาก เดี๋ยวผมเก็บ pollinate กัน นี่แล้วผมก็ได้ต้นถั่ว อันนี้ต้นถั่วอันนี้ต้นถั่วที่ผมได้ตั้งแต่แรกอะ ก็คือตั้งแต่ก่อนอัปเดต และนี่คือต้นถั่ว หลังจากตอนอัปเดตได้มา หนึ่ง หนึ่ง สอง เมื่อเช้าผมเจออีกหนึ่งต้นเนี่ย ต้นเนี้ย ต้นถั่ว เจอได้ไงไม่รู้ สงสัยโชคดี และตอนเราอัปเดตมันมี สถานะใหม่คือโมเทนก็คือ ภูเขาไฟ แล้วเขาแจกนกฮูกย่างด้วย มันจะทำให้ผลไม้เป็นของย่างเลย แต่นี่ผมยังไม่รู้นะว่ามันคืออะไร แต่ผมลองฉีดตรงน่ะผมลองฉีดนี่น่ะ ฉีด รีแลกดิสโก้ใช่ไหม แล้วสถานะมันหายไป น่าจะเป็นการล้างสถานะ มั้ง ใช่ น่าจะเป็นการล้างสถานะ ทุกคนเห็นในพวกหิว เมล็ดไหม เขาหิวเมล็ดกัน แล้ว sugar แล้วแบบเมล็ดใหม่คือ sugar apple เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ ใช่ ไหนเดี๋ยว ไหนลองเก็บ ไอ้ต้นนี้ทั้งหมดดิ ผมคิดว่ายังไงก็เกินแสน เกินแสนเดียวอาจจะ200,000นะ เฮ้ย แป๊บนึงนะ ด้าน อ๋อ ผมมีถั่ว3ต้น ผมลืม โอ้ เฮ้ย ไปเก็บ pollinate มา แลก แล้วก็เอาไป craft เพราะบางอย่างมันต้องใช้ pollinate แค่บางอย่างนะ มันไม่ใช่ทุกอย่างหรอก นี่ติด pollinate นั่นจะหมดแล้ว แล้วอัปเดตใหม่ มันก็มีสถานะที่ทุกคนอยากได้ แต่ผมก็ไม่เคยได้ แต่ผมได้มาแล้ว ตอนนี้ ก็คือสถานะช็อกโกแลต มันก็คือมันเป็นฝนช็อกโกแลตอะ ฝนตกของช็อกโกแลตอะ ไหนเมื่อกี้ผมจะคาบเลยนะ นี่ ลืม เอาใหม่มาคาบแต่ถ้าจะคาบ ต้อง ถ้าเป็นสปริงเกอร์ต้องรอ1 ชั่วโมงแต่ถ้าเป็น เมล็ดมันต้อง รอ29 นาที มีอะไรนะเมื่อกี้มี อ๋อ มี มะม่วงด้วย แล้วก็ dragon fruit ทุกคนคิดว่าสวนผมมันเท่หรือมันรก ถ้าตรงกลาง แบบแหว่งเป็นกลางเลย ครับ dragon อันนี้ eggplant shop ฟ้าผ่าเยอะนะ ช่วงนี้นะ อัปเดตฟ้าผ่ามันเยอะ ไหนนะเมื่อกี้ แล้วเมื่อกี้อ๋อ เอ้าแล้ว dragon fruit อะ อยู่ตรงนี้เหรอ ไม่ เลยเดี๋ยวไม่ได้เก็บมา พี่ก็เก็บมาแล้วนี่นะ อ๋อได้แล้ว ไป จริงๆผมไม่ค่อยชอบอัปเดต Bee Swarm นะเพราะว่า ผมเก็บไม่ทัน Godly Master ผมเอาไปทำอะไรนะ ทำไอ้นี่หมดละไม่ใช่ เนี่ย แล้วผมก็ลองทำบั๊ก ขุดสปริงเกอร์แล้วมันก็หายไปเลยผมไม่เห็น <laughs> รอ1 ชั่วโมงไหนดูดิมี เมล็ดให้คราฟไหม อันนี้ใช้80เลยเหรอ ไปหาเก็บไอ้นี่ดีกว่า ไปหาเก็บพวก pollinate ผมไม่อยากผมยังไม่อยากให้อีเวนต์มันหายไปเพราะ ผมอยากได้เม็ดที่เขาว่า กันว่าหายากมากก็คือ honeysuckle ไหนเนี่ยไหน ไหนมี pollinate อีกไหม มันต้องใช้นี่เลยนะทุกคน Purple Dahlia ผม แต่ผม ตอนที่ผมสุ่ม Flower Pack ผมได้ทั้งสองอย่างเลย นั่นไงว่า ไปไปไป อ๋อ มันมีแบบสองตัวด้วย ใช่ ผมรู้อยู่แล้ว แล้วเก็บยากกว่าเดิมอีก ไหนนะ pollinate รอมันมา เราต้องเร็วกว่ามันให้ได้ ไหนอะ มาดิ ดูเผินผมก็นึกว่าเพิ่งดิสโก้ โอ้โห อะไรเนี่ย ติดอะไรตรงนู่นน่ะ ติดแครอทเหรอ ไหนดูดิ ไหนติด pollinate อะ เอามาบังหน้าจอทำไมเนี่ย ไปที่อื่นไหม เดี๋ยวดูดิ ไซส์อะไรนี่ ไหนอะ นี่ไง สวนผมเต็มไปด้วยช็อก แล้วใครมันมาดูสวนผม ไม่ต้องมาดู นี่ได้แล้ว ได้แล้ว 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 ไม่ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว โอเค ผมจะไม่เก็บอันนั้น เดี๋ยวผมค่อยเก็บ ผมจะหลอกคน เนี่ยไอคนที่มีเงิน300,000เขาอาจจะไม่รู้ว่ามันเทรดยังไง เพราะตอนที่ผมมีเงินแสนแรกๆอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเทรดยังไง โดนแน่ อุ้ย ไหน อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ eggplant ผมไม่ทัน Candy Blossom นะ ผมทันแต่ไอพวกมังกรกินคนน่ะ อะไรนะ นี่ใช่ไหม วันนี้นี่ coconut โอ้โห เด้งรัวๆ มาทำให้ผมอ่ะ โอ้ไม่ มันไม่ได้เอาให้ผมมันรู้ รอ เรียบร้อย and this โอเค ผมคิดว่ามันยังไงมันก็ไม่พอ ไม่ มันไม่พอ เพราะมันได้แค่45นี่ไง This is grape นี่คือองุ่น นี่ pollinate แต่แครอทมันให้ pollinate น้อยมากนะ ถ้าปลูกแล้วเอาให้มันติดสถานะอื่นดีกว่า อย่าให้มันติด pollinate เลย ติดน้อยมาก นั่นมันผมใช่ไหมไอคนที่จะให้ผลไม้ ปลอมตัว ได้50ละ อยู่เอาสิ่งนี้ไป and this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  ยังไม่เต็มเลยอ่ะ นี่ pollinate ขออันใหญ่ๆไม่เอาแครอท เอามะม่วงก็ได้ มะม่วงมันให้เต็มหลอดเลย แต่คือผมไม่น่าย้ายสวนให้มันกองรวมกันแต่มันหายากเลย เมื่อก่อนสวนผมเป็นแบบไหนนะ นี่ ผมลบไปแล้ว นี่แคคตัส โอ้โหเด้งรัวๆ ขอเวลาก่อน แคค ทุกคนเคยได้แคคตัส 0.00 กิโลกรัมไหมผมเคยได้นะ ทุกคนเคยได้ไหม ผมได้แคคตัสทอง 0.00 กิโลกรัม โอ้ยกระตุก โอ้โห นี่ขนาดเปิดกราฟิกต่ำนะ ใช่ปะ โอเคไม่ใช่ เอามาแล้ว ขออันใหญ่ๆหน่อยอ๋อถั่วนั่นไง This is a ถั่ว เอื้อ ไหนดูดิ นี่ไง ได้55แล้ว เป้าหมายของเราคือ80เฉยๆมันไม่ต้อง85หรอก เพราะผมจะคราฟ honeysuckle เนี่ย ต้อง80เลย โอ้ ได้อันนี้ อีกแค่10ขอแค่10มันจะอะไรผม เอาไม่ต้องเลย นี่ของดีมันไม่โดนเกสรเลยเหรอของดีอะ ของดีแทบไม่โดนเกสร ของอ่อนโดนตะเกสร ตอนนี้ผมลืมมะเขือเทศสตรอเบอรี่เกือบหมดละสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่เก็บไว้ก่อนเพราะจะเอาไว้ครับ นี่ไง อันสุดท้ายแล้วเย้ ที่เหลือเราก็ต้องเราก็ไม่ต้องไปสน pollinate สนแค่สิ่งนี้ อ้าว โคโค่ โคโค่นัท เอ้า บิดแล้วรวยมันบิดผม โคโค่นัทมันบิดคมๆเลย เอ้ยไป ทุกคนก็สวนผมสวยไหม แบบวาวตามากเลยเสียบตาบอด เสียบตาจนตาบอดครับเอ้ย ได้แล้ว หายอีกแล้วเหรอ อ๋อ เย้เราก็ได้ ใครได้ honeysuckle แล้วบ้างยกมือ คงไม่มีใครยกหรอก เอ้าอ๋อ เสียงโคตรดังเลย เสียงไอ้ pollinate อะ เดี๋ยวถ้าผม craft เสร็จแล้วปลูกเสร็จเดี๋ยวผมก็ไปละ กว่าจะได้ทำนานอยู่นะ มันมีอะไรบ้างนะ โอ้ ผมเพิ่งรู้ มันให้เอาเมล็ด จบละชีวิต จบและชีวิต ชีวิตของสกีบีดี มันได้จบสิ้นแล้ว Mutation Spray Shock <laughs> ได้ ผมมีสเปรย์อยู่ ไหนนะ แล้วก็โกโก้ โกโก้ผมได้เยอะอยู่นะ ผลมันเล็กมาก ผลมันสู้ <laughs> honeysuckle ไม่ได้ โกโก้ This is โกโก้ แล้วก็อะไรนะ แล้วก็สเปรย์ โอเค เดี๋ยวถ้าผมได้ผมก็ไปแล้ว จุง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 ซาฮูรา จุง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 ซาฮูรา ทุกคนรู้ไหมแอปเปิลในร้านค้า ถ้าเป็น Robux เป็นร้อยอ่ะ ดูที่ต้นมันนิดนิดเดียวน่ะ เอ้ามันปีนได้ด้วย เพิ่งรู้ เพิ่งรู้ว่ามันปีนได้ เสียงผมเบาไหม ผมกลัวเสียงผมมันเบา เอ้ย เร็วๆ 11 นาทีเลยเหรอ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ